สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นี่คือความเป็นจริง โบว์ ณัฏฐา ออกโรงยกข้อมูลหุ้นITV ทิม พิธา ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายๆคนจับตามอง สำหรับปมการประชุมผู้ถือหุ้นITV ที่รายการข่าวสามมิตินำคลิปบันทึกการประชุมมาเปิดช่วงที่มีการซักถามพบว่าการสนทนาตอบคำถามไม่ตรงกับบันทึกการประชุมล่าสุดโบว์ ณัฏฐา มหัทธนานักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นหุ้นITV โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า สิ่งที่ระบุในรายงานผู้ถือหุ้นITV เป็นความจริงเกี่ยวกับธุรกิจคือบริษัทยังดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของบริษัทส่งงบการเงินและเสียภาษีอยู่ ซึ่งวัตถุประสงค์บริษัทมี 45 ข้อ ITV อาจไม่ได้ดำเนินการตามข้อ 40 ที่ว่าด้วยการประกอบวิทยุโทรทัศน์แต่ยังดำเนินการตาม 41 ข้อที่ว่าด้วยการผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ตามที่ระบุในงบการเงินตั้งแต่ปี 65 เรื่องทั้งหมดเป็นกิจการของบริษัทที่เกิดขึ้นตามปกติ นานก่อนจะมีเรื่องการร้องเรียนคุณสมบัติคุณพิธาปมถือหุ้นสื่อ ก่อนคุณพิธาจะได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลก่อนที่จะมีการเลือกตั้งและรู้ผลกัน การพยายามสร้างทฤษฎีสมคบคิดต่างๆนานาคือความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากข้อเท็จจริงที่เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาในคดีที่เกี่ยวกับคุณสมบัติสสและแคนดิเดตนายกตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีแค่ ITV เป็นสื่อหรือไม่คุณพิธาถือหุ้น ITV ขณะสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่เท่านั้นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ